REVO ยกสูงรถบ้านนารับส่วนลด 20,000 ฟรีดาวฟรีจองออกรถบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่น้อง
20,000 ครับ ใบเดียวเลย
โอ้โห
ครับผม
มาสวัสดีครับไอเสมรถซิ่งครับผมพ่อไอเสมทั้งทีต้องมีรถดีรถสวยรถงามให้พี่น้องเอาไปทำมาหากินครับผม
ครับผมสวัสดีครับเสี่ยยะบันท่ามากับเสี่ยยะทั้งที <laughs> ก็ต้องรับโปรโมชั่นเด็ดๆแบบจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผม
โอ้โห จัดเต็ม
จัดเต็ม
ไปครับมานี่สายยกสูงไว้เขาให้เขาหน้าเขาสวน
ครับ ยกสูง
หรือว่าเดินทางไกล
สายพอเถ่าไม่ยา
โมเมนต์ว่าไอ้
ครับ
จัดแต่กระบะซิ่งหลาย <laughs> คอยที่มาติดตามเจ้าแล้ว
จ้า ให้ไว้เถ่าๆยังข่อยแน่
ขอรถเดิมๆหน่อยไอ้ อ้าวมานี่จัดให้ครับ
ครับผม
พ่อรถรุ่นเนียงครับเสียยาบรรทัด
New Toyota Hilux REVO 2.4 J Plus นะครับ Prerunner Smart Cab ยกสูง ปี 2019 ครับผม
ปี19ยกสูง
จ้า
หน้าล็อกโคเลยพี่น้อง
นาวรถคู่เลย
ไปครับ
ครับ
ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาท
ค้าขายออกรถ
0 บาท
เกษตรกรออกรถ
0 บาท
รับเหมาก่อสร้าง
0 บาท
นะเอาไปเลยครับ 0 บาท
มาเอาไป0 บาท
จัดได้เกินเลยครับนี่
แม่ จัดได้พูน
แท็กซิ่งห้ามเกิน3 รอบมึงเอาไป 0บาทได้เลย
ห้ามเกิน 3 รอบนะ0 บาทเลย
นะไม่ใช่ติดแท็กซิ่งมา10 กว่ารอบอันนี้ไม่ได้นะขอสัก
ครับ มาแค่2 รอบกูก็ตีตบมึงทิ้งแล้ว
แท็กซิ่งได้แต่ให้มันเกินสัก
ครับ
2-3 รอบเดี๋ยวช่วยดันจบที่0 บาท
แมน
แต่ละ10 กว่ารอบไม่รับแล้วนะ
ครับ
ไม่ไหวอย่าเคลียร์แล้ว
ปวดโพ่เว้ย
ไม่มีเครดิตนะคุณสมบัติห้ามติดแบ็คลิสต์
ครับ
REVO คันนี้จบที่0 บาท
0 บาทเลย
นะรับเงินสดบ่มีประกันสังคม
ครับ บ่มีประกันสังคม
มีแค่ใบรับรองเงินเดือน
ครับ
ออกรถ0 บาท
0 บาทครับ
ค่าขายบ่ได้เดินบัญชีบ่ได้เดิน
จ้า
statement
ครับผม
นะบ่เคยเปิดบัญชีใดๆทั้งสิ้นผู้เฒ่าผู้แก่บ่เคยเดินบัญชี
ขายของตลาดนัด
จบที่0 บาท
0 บาทครับผม
นะบางคนบ่มีหน้าร้านขายของตลาดนัดเปิดแผงลอยรถลุงรถเล่จบที่0
ครับ แมน
บาท
0 บาทครับ
เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติอย่างเดียวในตัวเจ้า
จ้า
ห้ามติดแบ็คลิสต์
แมนครับผม
โอเคบ่
คุณสมบัติขอนี่เป็นสิ่งสำคัญ
<laughs> โอ้ยตัวไอ้เสมบ่ติดบ่ติดบ่เคยมีประวัติบ่เคยมีประวัติจักกะเทีย
อ้าว บ่ติดบ่ติด บ่มีเลย จักบ่เคยเห็นอย่างเลย
เกิดมาบ่เคยเฮ็ดหยังบ่เคยเป็นหนี้เป็นสินไอ้เฮาก็วิ่งเซ็นสัญญาให้ทันที
บ่เคยเลย ครับผมเรียบร้อยเลย
นะ จ้างคนไป 5,000 จ้างคนไป
ครับ ครับ
10,000 พอหอดเวลา
ครับ
อ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้
อ๋อคืนมอเตอร์ไซค์
ปล่อยมอเตอร์ไซค์ยึด อ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้ ปล่อยบ้านยึดโอ้โหมึงจะเพิ่งนึกขึ้นได้นึกให้ได้ก่อนแล้วค่อยโทรหาไอ้เสียม มันเสียโอกาสคนอื่นเขา
แม่
เห็นว่าไอ้เสียมเบาไงเห็นว่าไอ้เสียมบ่ให้เสียเงินจองเห็นว่าใส่แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็จะต้มไอ้ไรสู
เอา แมน แมน อย่าต้มไร
โอเควะ
นี่ ลิตนไอเนี่ย
เอาเบอร์นะครับ
ตัวไอได้ ไอโง่
เกียร์6 speed นะจงหน้าจอของ
ครับผม
REVO นะ
ครับ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลขไมล์ 110,000 กิโลเมตร
ครับผม
นะกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าเซ็นทันล็อกครับผม
ดีหมด จ้า ตะคงตะเข็บเดิมหมดครับผม
เบรก ABS AF แอร์บุ๊กแอร์แบ็ก
ครับ แมนเราดู
นะ
น็อตประตูบ่มีห้อยไขห้อยแกะเราได้เดิมหมดครับ
เดิมทุกจุดครับ
เดิมทุกจุดแหละครับ
แอร์บักหมุนเลย
รับประกันเลย
นะยกสูงด้วย
ครับรถไม่สวยไม่เดิมไม่เหมือนที่โฆษณาไว้ไม่ต้องรับรถ
โอเคครับ
ครับผม
นะรับประกันครับรถคันนี้เป็นรถบ้านนะบ่มีการเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นรับประกันเป็นรถบ้านครับเลขมุ้งเลขไม้แท้เลขคัสซี่เลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมออกจากศูนย์ครับ
จ้ะ ครับผม ครับ เดิมหมดครับผมจ้ะ
บ่เคยบรรทุกของหนัก
แมนจ้ะ
แล้วไม่ต้องมาถามนะไอ้รถมันเคยบรรทุกของหนักไหม
ครับ ครับ
ไอ้รถมันเคยใส่เพลาลอยมาไหมโอ้เขาคงไม่ใส่เพลาลอยหรอกมั้งมันยกสูงนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห
ฟังถามเนาะ โอ้เป็นตานายโอ้เป็นตานายแต่คนก็ได้ โอ้
อ้าวฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น
ฟรีดาว
7,000 เอาไปตั้งตัว
7,500 บาท
โอเค นะ ห้ามติดแบ็คลิสต์นะจบที่ศูนย์บาท
ครับ 0 บาท
บักไหนติดแบ็คลิสต์แล้วมาตัวกูจะด่าให้
ครับ
ด่าริกด่ากลับไปเลย
กูสิบังสกุลหาพร้อม กูสิแจกเขาหามึงพร้อม
มีอะไรบอกกันตรงเดี๋ยวจะได้หาทางช่วย
ครับ แมน
ไม่ใช่พอเซ็นสัญญาแล้วเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยปล่อยมอเตอร์ไซค์ยึดปล่อยบัตรอะไรอย่านึกได้ทีหลังนึกมาก่อนแล้วค่อยโทรหาโอเคบอ
อย่า แมนครับ โอเครู้เรื่อง อ้าว
เห็นว่ากูไม่ให้เสียตังค์ก็จะต้มกูได้สู
แมน
นะเดิมหมดครับประตู
เดิมหมดละ
อักเดิมทุกจุดครับ
ครับผม
เบาะตาเดิมๆที่เราทำไม่ดี
แมนเดิมมดงามแห้งครับพี่เสม
นะโอ้โหสภาพ
อู้ยสภาพกิบเลย
กิบเลย
ผู้เฒ่าคือสิมากได้ขั้นนี้
ออกใหม่ป้ายแดงดาว
ครับ
4-5 หมื่นนะผ่อนหมื่นกว่าไม่ต้องเมื่อนี้มือสองคุณภาพดีฟรีดาวทุกเงื่อนไขครับ
ครับ จ้า
นะบัตรประชาชนใบเดียวพอรับรถครับเอาเบอร์ของเครื่องครับพี่น้อง
ใบเดียวเลยครับผม สังเกตที่ห้องเครื่อง
นะตัว L ตัว R อยู่ครบ
อยู่ครบครับผม
LR อยู่ครบ
ลุงตู้เหรอลุงตู้
LR อยู่ลุงก็ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะ
จะเข้า 8 ปีแล้วลุงก็ยังอยู่ ฝาโปร่งหม้อกอเพชรอาร์คติ๊กเกอร์อยู่ครบครับผม
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมครับ
งามแห้ง ครับ
2.4 J พัด
จ้ะ ครับ
นะมา
Prerunner ยกสูง
ผู้ใดจะจองครับพี่น้อง
ครับผม
ราคาพิเศษเลย
589,000 บาท
ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทฟรีดาวทุกเครดิต
ยังไม่พออยู่แค่นั้น
ครับผม
นะดอกเบี้ย 0% 12 เดือน
12 เดือน
นะพี่น้องเอาไปสร้างโตพี่น้องเอาไว้ตั้งโตครับ
ครับ จ้ะ
นะ12 เดือนแรกหรือ 1 ปีแรกเอาไปตั้งตัวผ่อนเท่านี้
จ้ะ 7,500 บาท
โอ้โหหลังจากนั้นครับ
ครับผม
นะบทโปรโมชั่นดอกเบี้ย 12 เดือนพี่น้องพอจะตั้งตัวได้
ครับ
นะ FC ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่นี่
11,500 บาทจ้า
โอเคแล้วก็สิทธิพิเศษครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องสั่งจองผ่านออนไลน์
ครับ ครับผม ครับผม
นะไม่ต้องถามว่าอยู่ที่นั่นที่นี่ซื้อได้ไหม
ไม่ต้องถามเยอะเลย จ้า
นะอยู่หู้หลืบได้ทั่วประเทศไทย
ครับผม แมนครับ
โอเคบ่
โอเค
อยู่ต่างประเทศก็ยังซื้อได้แต่คนอยู่ในไทยซื้อนะ
ซื้อได้ครับ ซื้อสดก็ได้นะ ซื้อสดก็ได้
<laughs> แล้วจะไปส่งไหนวะ
แต่ให้คนในไทยซื้อรับรถแทน
โอเคโอเค อ้าวรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ
ครับ ครับผม
รับโปรโมชั่นนี้ไปเลย
จ้า
นะบอยเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการให้สัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกล่องเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี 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 ฟรี
รับประกันหลังการขาย
อีก1 ปีเต็ม
นะแล้วก็จองผ่านออนไลน์
ครับผม
รับส่วนลดทันที
20,000 บาท
โอ้โห
โอ้ย
รับชมคลิปวิดีโอนี้
ครับผม
นะกดแชร์ไปพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะแชร์ไปมีมูมาจอง
อ่ะ จ้า อ่ะ
รับค่าขนมอีก
5,000 บาท
แค่แชร์เฉยนะ
อีร้านน้อยๆข้างบ้านแช่ไปให้ลุงข้างบ้าน
ได้ค่าขนม
5,000 แล้ว
5,000 ได้ค่าเน็ตนะ
ได้เนี่ยได้ค่าเน็ตมึงสิไปเติม Free Fire เติมหยังก็แล้วแต่มึงเลย
พี่ไปปันสล็อต
ปั่นสล็อตแท่งหุ้นเด่นบาคาร่า
แต่ไอ้สล็อตบาคาร่ามันจะมาเข้าโฆษณากูนะขอร้อง
ครับ ขอร้อง กูขี้เกียจ
อ้าวแล้วก็ช่องทางการติดต่อของไอ้เสมครับนะเบอร์โทรศัพท์ไอ้เสมครับ
ครับผม จ้า
นะผู้ใดที่จองรถโทรเข้ามาเลย
จ้า
0984982761 ย้ำอีกทีครับ 0984982761 ครับ
ครับผม
นะ Facebook Fanpage ครับรถมือ2สระแก้วเกษมรถซิ่ง FC นะ
ครับผม
YouTube Channel เกษมรถซิ่ง TikTok เกษมรถซิ่งครับผม
รถซิ่งครับผมอ้าวช่องทางการติดต่อของเสี่ยยะนะเสี่ยยะนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0854329534 ย้ำอีกรอบ 0854329534 นะครับเพจ Facebook เสี่ยยะบันท่า TikTok นะครับเสี่ยยะบันท่าแล้วก็ YouTube Channel เสี่ยยะบันท่านะครับฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
นะโอเค
จ้ะ
REVO รถบ้านยกสูงฟรีดาวน์ทุกเครดิตแท็ก
ทุกเครดิต
ซิ่งเข้ามาเลย
มาเลย
รับส่วนลดอีก
20,000 บาท
โอ้โหแชร์รับขนมอีก
5,000 บาท
แก้ว
แจ๋ว